ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับ 11 โมงเช้าโดยประมาณนะครับกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับที่จะทำการไลฟ์สดนะครับแล้วก็วิเคราะห์กันสดๆนะครับถามตอบกันเรียลไทม์เลยนะครับว่าตลาดเป็นยังไงนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ทางเทคนิคพื้นฐานมีเสริมในตัวพื้นฐานก็จะมีเสริมให้ด้วยนะครับสำหรับ ภาพรวมๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู และท่านผู้ชมสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับในเพจของไอล่าเราเลยนะครับแล้วก็ Money Station นะครับ2เพจนะครับแต่เราจะตอบในไอล่าก่อนนะครับแล้วก็ตามไปด้วยที่ Money Station นะครับก็จะพยายามตอบทุกคำถามนะครับแต่ว่าเราก็จะดำเนินการถึง 11:30 นโดยประมาณนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู ภาพรวมหลังการเซอร์ไพรส์ นะครับเมื่อวานเซอร์ไพรส์หลายอย่าง ภาพรวมของดัชนีเราก็คงยังคงอยู่ในกรอบ นะครับอยู่ในกรอบ channel เนี่ยนะครับยังไม่ได้เป็นขาลงอะไรจริงจัง นะครับตรงนี้ก็ยังรอ reversal pattern ก่อน นะครับว่ามันจะกลับตัวได้เมื่อไหร่ นะครับสัญญาณบวกก็จะดีได้ต่อเมื่อ กลับไปยืนเหนือสัก 1,316 นะครับ high เมื่อวานให้มันดูโอเคขึ้น นะครับแต่วันนี้ก็โอเคไม่มี low เดิมแล้ว ก็ low เป็น double bottom อยู่ 1,301 ก็ในทางกลับกันถ้าหลุด 1,301 ก็โอเค ก็ไปเจอข้างล่างนะครับประมาณ 1,285 ประมาณนี้นะครับ 1,285 ประเด็นของการลาออกของ อดีตรัฐมนตรีคลังนะครับ ก็เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ จากการฟัง การวิเคราะห์ของอาจารย์สุขุมนวลสกุลนะครับท่านก็ให้ข้อคิดว่า คือปัญหาคือมันจะจบเร็วถ้าสามารถ หาคนมาแทนได้รวดเร็ว นะครับแล้วก็มีน้ำหนัก มีภาษีดีหน่อยนะครับมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ก็จะจบไป นะครับ ปัญหาคือต้องเร็วและดีต้องได้คนเก่งพอสมควร นะครับที่เป็นที่ยอมรับ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้ายังช้าไปเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับอาจารย์สุขุมก็พูดไว้เลยนะครับว่า โดยปกติรัฐมนตรีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเนี่ย ทุกคนจะแย่งกัน นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ๆไม่มีหาไม่ได้นี่ มันก็จะมีปัญหาต่อเสถียรภาพของรัฐบาลทันทีนะครับว่า ทำไมหาไม่ได้ประมาณนี้นะครับแต่ก็คงไม่ค่อยกระทบต่อตลาดหุ้น อะไรของเรามากมายนะครับ ต่างประเทศดาวโจนส์ก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ NASDAQ ก็ all time high ไปเรื่อยๆ ก็แยกกันไปนะครับในเอเชียก็ยืนทรงๆกันเป็นส่วนใหญ่ นะครับยืนทรงๆไม่มีอะไรน่าตกใจนะครับไม่มีอะไรน่าตกใจ ครับ ก็โดยภาพรวม น่าจะ ไม่มีอะไรน่าตกใจแล้วแหละนะครับภาพรวมของตลาดเรา นะครับ วันนี้ปูนใหญ่ก็ยังคงแข็งแรงขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับ ครับท่านก็ทยอยส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้คำถามค่อนข้างน้อย เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเล่น ในตัวของ small cap กันมากกว่านะครับวันนี้คอมเซเว่นก็เล่น กันต่อเนื่องเลยนะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อย มีอะไรเรามาดูคำถามนะครับมีคำถามแรกนะครับ TRUBB ไทยรับเบอร์ป่ะ ครับ TRUBB ขึ้นแข็งแรงมากนะครับวอลลุ่มก็ตามมาด้วย3วันนะครับเป็น T-Sawyer ในแง่ของทางเทคนิคก็ผ่านแนวต้านเรียบร้อย นะครับก็คงทยอยขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับ น่าจะโอ้โหไปได้ไกลพอสมควร นะครับแนวต้านแรกก็187อีกที่หนึ่งก็202.20 บาทเลยนะครับบาท97กับบาท87กับ2.20 บาท ครับคงได้ข่าวดีอะไรมานะครับขึ้นแล้ว volume confirm ด้วยนะครับ ก็น่า follow buy ตามนะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาครครับ THEE เหรอไทลีเหรอ THRE ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะมากนะครับ สี่เด้งเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ค่อยสวยแล้วแหละ นะครับ pattern ตรงนี้กลัวจะเป็น ABC ด้วยนะครับ ก็ทยอยขายดีกว่าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เบมนะครับ เบมก็คิดว่าค่อยๆกลายสภาพเป็น defensive stock ไปนะครับ ก็คงไม่หวือหวาเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้ว ช่วงที่ผ่านมามันเป็น V shape นะครับแล้วตรงนี้ก็เริ่มน่าจะนิ่งๆ ไซด์เวย์ออกข้างๆไปนะครับ ครับ คุณณัฐวุฒินะครับ AGE ก็ไม่ค่อยสวยนะครับ มีวอลุ่มแต่ว่า ก็มีแท่ง Shadow ยาวๆนี่ก็หมายถึงว่าการปะทะกันระหว่างซื้อขาย ซื้อก็เยอะขายก็เยอะนะครับไม่ชัดเจนว่าใครชนะนะครับ กับนอนค่าของ Money Station นะครับ คุณกมล แพนบีนะครับ แพนบีก็เป็นแนวโน้มไซด์เวย์นะครับ ก็จะเป็น2 Channel นะครับ5ถึง6แล้วก็6ถึง6.50 บาท2แนวนะครับจะเห็นภาพชัดเจนนะครับ ธานีนะครับ หุ้นเด็ดที่เราเคยแนะนำไปแล้วตอน3 บาท ต้นๆนะครับ3.30 บาท ตรงนี้ก็ยังแนะนำนะครับยังแนะนำต่อนะครับเพราะว่า ตอนแรกเราให้ target 4 บาท ก็ปรับใหม่ ก็ ยังสวยงามนะครับเพราะว่ารูปตรงนี้นะครับเป็นรูป continuous pattern ของ candlestick นะครับเป็นรูปของการพักหลังจากขึ้นแรงๆนะครับพักแล้วขึ้นนะครับวันนี้ก็โอเค แล้วก็ถ้ามันยืน4 บาทได้นี่น่าจะไปต่อ แรงๆเลยนะครับ พื้นฐานเปลี่ยนด้วยนะครับ จากการที่ analyst meeting เสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงนี้นะครับ ช่วงแท่งแดงเนี่ย เสร็จปุ๊บขึ้นยาวเลยนะครับก็มองแล้วว่า bottom out ไปแล้วแล้วก็ เดี๋ยวคงเล่นดักรอในเรื่องของมาตรการภาษี วันนี้สะดุดนิดนึงเปลี่ยนรัฐมนตรีคลังนะครับก็คือว่าจะลดภาษีสำหรับภาษีเงินได้สำหรับการซื้อรถยนต์ นะครับตัวนี้ก็ทำ อันนี้เป็นข่าวดีนะครับถ้าออกมาสำหรับธานีนะครับ ครับ วันนี้ไม่มีใครถามคำถามเลยนะครับ AAV ไม่ผ่าน แล้วก็คุยกันไปแล้วนี่วันนั้น ว่าข่าวดีออกแล้วซอฟต์โลนแต่มันไม่ผ่าน ก็ขายก่อนแล้วไปรอรับข้างล่างนะครับ มัน นึกว่าถ้าดีจริงมันคงปรูดไปแล้วเนี่ยมันไม่ผ่าน นะครับ ครับ ท่านผู้ชมยังส่งคำถามเข้ามาได้นะครับยัง มีเวลาเยอะอยู่พอสมควรสำหรับวันนี้ ครับ โอเค วันนี้คำถามน้อยมาก นะครับ ไปไหว้เจ้ากันมั้ง วันนี้ศาสตร์จีน นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เลิกเร็วหน่อยนะกัน ภาพรวมก็ยัง selective buy selective sell กันเป็นตัวไป นะครับวันนี้ก็ กลับมากันอีกแล้วนะครับกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เดลต้า พยายามชนอยู่นะครับประมาณ125บาทถ้าเบรกได้เนี่ย ไป145เลยนะครับสำหรับเดลต้า ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วเรามาดูอีกตัวหนึ่งคอมเซเว่น อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่เราจะรันได้โดยการใช้เส้น moving average นะครับ เนี่ยสวยงามมาก moving เรา อาจจะต้องปรับนิดนึงเป็น25วัน เนี่ยสวย รันยาวเลยนะครับให้ซื้อตั้งแต่ตอน18บาท นะครับ38ก็ยังให้ซื้ออยู่ยังไม่มีสัญญาณขายเลย นะครับ แบมคุณขวัญตา เมื่อ วันจันทร์เราก็คุยกันแล้วนะว่ามันมีสัญญาณขายหนักมาก นะครับสำหรับแบม นี่ยังก็ยังคงทำนิวโลไม่หยุดเลยนะครับ ก็มองว่าอยู่ประมาณ20ต้นๆนะครับสำหรับแบม เหตุผลก็คือว่า คือไตรมาส 2เข้าใจอยู่นะครับว่าประมูลในแง่ของกรมบังคับคดีอะไรเงี้ยมันสะดุดมีการปิดไป ช่วงหนึ่งในเรื่องของโควิดนะครับก็เลยทำให้ประมูลไม่ได้แต่ว่าตอนนี้จะประมูลใหม่เนี่ย นักวิเคราะห์หลายท่านก็สงสัยอยู่ว่าแล้วจะ ขายของออกเปล่า มันจะขายดีเหมือนก่อนโควิดไหมมันก็คงไม่อะนะครับก็เลยกระเทือนไป นะครับก็เลยมองยังลงได้อีกนะครับคุณขวัญตา เราบอกตั้งแต่วัน แรกที่ลงแล้วนะ บอกตั้งแต่วันนี้แล้วนะตั้งแต่23 บาทนะครับ SPRC ก็ไซด์เวย์นะครับ ระหว่าง6 บาทถึง7 บาทประมาณโดยประมาณ ได้ถึง7.30 บาทด้วยนะครับ ทิติยาพร PTL นะครับ ขายเลย ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ คุณทีล่านะครับ CPF เนี่ยถ้า เมื่อเช้าวันเมื่อวานนี้สินะ ผม หรือวันจันทร์ไม่รู้ แต่ผมจำได้ผมทำขายไปนะครับ และคอมเมนต์ขายเพราะว่ามันหลุด moving average ลงมานะครับ เนี่ยมันหลุดลงมาแล้วก็เลย recommend ขาย แล้วก็ลงแรงเลยนะครับอันนี้เป็นการขายตาม เทคนิคนะครับ technical sell นะครับเพราะว่าพื้นฐานอะไรราคาหมูราคาอะไรก็ยังสูงอยู่ไม่ได้ลงเลยนะครับ ถึงบอกว่าช่วงนี้ต้องดูเพียวกราฟอย่างเดียวเลยนะครับ ข่าวต่างๆ ดูยากนะครับ มี OSP OSP ก็อยู่แนวรับแล้วนะครับ สำหรับโอสถสภา ก็โลเดิมตรงนี้นะครับ OSP คุณพีรพันธ์เหรอ W ICE โอ้โห คุณยอดเยี่ยม ไม่เอาแล้วนะระวังนะครับ มีอยู่อาจจะต้อง take profit บางส่วนแล้วนะครับเพราะว่า เหตุผลที่พูดนะครับเพราะว่า วันนี้ มัน peak volume แล้วมันเทรดแค่1 ชั่วโมงเนี่ย volume เยอะกว่า ทุกๆวัน ในรอบหลายปีเลย นะครับ หุ้นขึ้นคนส่วนใหญ่บอกหุ้นขึ้น volume เยอะดีจริงๆแล้วสไตล์กระทิงอ้วนนะครับของผมเนี่ยอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ overheat นะครับแล้วก็เรียกเมานะครับแล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะลากขึ้นไปเชือดมากกว่านะครับ แนวโน้มค่าเงินดอลลาร์ต่ออะไรเอ่ยต่อบาทแล้วครับ ถ้าไม่ตอบมาก็คงตอบต่อบาทนะ ก็เริ่มชัดเจนนะครับก็ ว่าเขา sideway ชัดๆเลย นะครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์ก็ sideway เป็นหุ้นเลยนะเนี่ย ก็ sideway อยู่ข้าง เป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับอยู่ระหว่าง 30.96 ถึง 31.60 นะครับค่าเงินดอลลาร์ มาลัย KCE KCE ไม่ค่อยสวยไม่เหมือนเดลต้านะเพราะว่าเนี่ยมันมีดับปักวิญญาณแท่งเบลเลอร์ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีหางยาวทุกวันเลย นะครับการมี shadow ยาวๆเนี่ยมันถึงบ่งบอกถึงแรงขาย นะครับที่ดักออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเควันนี้ก็ ถามทุกคำตอบทุกคำถามแล้วนะครับ ก็มาดูภาพรวมท้ายหน่อยก่อน ก็ยัง ไม่ค่อยมีแรงอ๋อวันนี้ TRUBB มันซีลิ่งไปแล้วนี่ นะครับก็เดี๋ยวเจอกันทีวันจันทร์หน้านะครับเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่สิ อีกทีวันพุธหน้าเลยนะครับหยุดยาวนะครับก็ happy long weekend นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ